เดี๋ยวเขาจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป แล้วก็มิถุนานะฮะเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคาดว่าน่าจะเริ่มเรียนได้แล้วสำหรับหลักสูตรนะฮะมีหลายหลักสูตรมากๆเพื่อที่จะต่อยอดแล้วก็ผลักดันให้คนไทยนั้นมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรประธานคณะกรรมการพัฒนา SoftPower แห่งชาตินะครับก็เปิดเผยถึงก้าวสำคัญของการพัฒนา SoftPower แล้วก็พัฒนาศักยภาพของคนไทยผ่านโครงการตัวย่อเขาเรียกอย่างนี้นะ OFOS นะหรือ One Family One Soft Power 1 ครอบครัว 1 Soft Power ชื่อยาวดีนะฮะ ทีนี้เนี่ยเพื่อเป็นการส่งเสริมผลักดัน SoftPower ไทยไปทั่วโลกโดยเริ่มต้นจากการพัฒนาคนเฟ้นหาศักยภาพของคนไทยทุกครอบครัวครับอย่างน้อยเนี่ยนะฮะครอบครัวละ1คนเพื่อนำมาส่งเสริมแล้วก็บ่มเพาะให้มีศักยภาพผ่านศูนย์บ่มเพาะทักษะสร้างสรรค์นะครับที่จะมีในทุกระดับตั้งแต่ในหมู่บ้านครับนะไปจนถึงระดับประเทศให้ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้เพื่อเพิ่มทักษะสร้างสรรค์ของตัวเองในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการทำอาหารการร้องเพลงออกแบบศิลปะกีฬาและก็อื่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพให้นะ ทีนี้เนี่ยซึ่งทั้งหมดเนี่ย คุณแพทองธารคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรสามารถเรียนรู้ได้ทั้งแบบ onsite ก็คือไปเรียนในสถานที่แล้วก็เรียนแบบออนไลน์ผมว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะ ไปเรียนใน onsite ดีกว่าตามสถานที่ดีกว่าเรียนออนไลน์ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคุณผู้ชมนะฮะเราหยิบจับอะไรก็ลำบากนะครับทีนี้ใครถ้าอยากนะเขาบอกว่าอนาคตภายใน4 ปีข้างหน้าเนี่ย จะสามารถที่จะสร้างแรงงานทักษะสูงได้20 ล้านคนหรือสามารถสร้างงานได้ถึง20 ล้านตำแหน่งแล้วก็มีรายได้อย่างน้อยเนี่ยนะครับ 200,000 บาทต่อปีในอนาคตนะเกินแสนบาทไปแล้วเนี่ยเราจะไม่มีคนจนแล้วนะเราจะไม่ได้ใช้บัตรคนจนแล้วนะเพราะว่าถ้าทำได้จริงๆทุกคนจะมีรายได้ 200,000 บาทต่อปีขึ้นไปทีนี้ทางคณะกรรมการยุทธศาสตร์เนี่ยเขาก็มี3ข้อในการสร้าง SoftPower การพัฒนาอุตสาหกรรมซึ่ง3ยุทธศาสตร์ในการสร้าง SoftPower ประกอบไปด้วยนโยบายต่างประเทศเพื่อสร้าง SoftPower นะฮะโดยตนเองเนี่ยได้มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศนะคุณอุ๊งอิ๊งบอกนะฮะอ่ะเดี๋ยวขึ้นภาพมาดีกว่า นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราจะหมดนะฮะ เดี๋ยวขึ้นภาพมาให้ทุกคนเห็นว่ามันจะมี ด้านไหนบ้างนี่ครับอันนี้คือหลักสูตร OFOS พัฒนาทักษะด้านต่างๆนะครับก็ภายใน30กันยายนแล้วก็น่าจะเปิดลงทะเบียนได้ในเดือน มิถุนายนก็จะมีด้านอาหาร 10,000 คนนะภาพยนตร์ละครซีรีส์ 2,300 คนด้านดนตรีอันนี้จะเป็นในกลุ่มอาชีพที่จะผลักดันเป็น SoftPower ได้นะครับด้านหนังสือด้านเกมด้านการท่องเที่ยวด้านศิลปะนะมีแฟชั่นนะด้านกีฬาใครสนใจด้านไหนนะครับเขาก็วางเป้าหมายเอาไว้เนี่ยนะฮะน่าจะจัดอบรมรวมได้มากกว่าทางออนไลน์ 500,000 คนแล้วก็จะมีอบรมแบบ onsite 30,000 คนโดยประมาณนะครับ นะใครสนใจนะครับก็เตรียมรอได้เลยเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันและก็เว็บไซต์นะครับแต่ยังไม่ได้มีการระบุมาว่าเป็นแอปไหนเว็บไซต์ไหนนะครับแล้วก็ที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านที่จะมีอยู่ทุกหมู่บ้านทั่วประเทศนะครับ